สวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะคำนวณค่า Carbon Emission นะครับจาก Energy Analytics ที่เราเคย config ไว้นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูวิธีการ config Energy Analytics เพื่อคิดค่าไฟฟ้านะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ description นี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่คำนวณค่า Carbon Emission อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ โดยที่ทุกๆ 1 กิโลวัตต์นะก็คือ 1 หน่วยของไฟฟ้าที่เราใช้นะครับ จะหมายถึงการปล่อยคาร์บอนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วก็เท่ากับ 0.67 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ แบบนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่คำนวณค่า carbon emission แบบนี้เราจะทำอย่างไรนะครับดูในตัวอย่างนี้ต่อจากวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นการคิดค่าไฟฟ้านะครับ จะเห็นว่าเรามีมิเตอร์ที่ ทำไว้นะครับเห็นไหมฮะมิเตอร์ 1 มิเตอร์ 2อะไรพวกนี้นะครับ ในโรงงาน Foxboro Bakery เนี่ยทีนี้ในโรงงาน Foxboro Bakery สมมุติว่าเราต้องการที่จะ derive energy consumption อันแรกนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ derive สูตรของ carbon emission เราทำยังไงนะครับ เราก็มาที่ Foxboro Bakery ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Energy Analytics พอเลือกเข้าไปแล้วนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะมีการ โหลด General Tab ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องการเลือกเป็น Roll Up Child Asset นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขารวมให้เราอัตโนมัติ แต่ในที่นี้ผมไม่อยากให้มันรวมอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าผมจะแยกย่อย สามารถแยกย่อยเป็นสัดเป็นส่วนไป เพราะนั้นถ้าเราต้องการแบบแยกของเราเองเราเลือกเป็น no roll up นะครับ แล้วก็เลือก new record คลิกเข้าไปตรงนี้ new record เพื่อที่จะ สร้าง factor ขึ้นมาของ carbon emission นะครับ เราคลิกเข้าไป factor ตัวแรกที่จะใช้สำหรับ carbon emission ก็คือ CO2 factor electric ซึ่งมีค่าโดยทั่วไปเท่ากับ 0.67 นั่นหมายถึงว่าทุกๆ 1 กิโลวัตต์ของการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ จะปล่อยคาร์บอนออกมาสู่บรรยากาศของโลกนะเท่ากับ 0.67 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ต่อไป add new record เข้ามาอีก สมมติว่าเราต้องการที่คำนวณค่า kBTU นะครับ เราก็เลือก parameter นะครับเป็น KBT เป็น BTU factor electric แบบนี้นะครับ ซึ่งค่า BTU factor electric ก็คือ 3 4 1 2 วิดีโอก่อนหน้าเนี่ยลืมแก้นะครับ ดีว่าพวกนี้มันเผลอไปเลือกเป็นพารามิเตอร์ตัวอื่น แต่ค่ายังเป็นตัวเลขทิ้งไว้แบบนี้ เพราะนั้นถือโอกาสแก้ในวิดีโอนี้เลยนะครับ ค่า CO2 factor เท่ากับ 0.67 นั่นเองนะครับ หมายถึงว่าทุกๆ 1 กิโลวัตต์นะครับ ที่เราใช้พลังงานไฟฟ้าเราปล่อยคาร์บอนออกมา 0.67 กิโลกรัม ส่วนค่า BTU factor เนี่ย 1 กิโลวัตต์เท่ากับ 3,412 BTU นะครับ แล้วก็คลิก apply เท่านี้แหละครับผม จากนั้นเราก็มาตรง consumption ตรงนี้นะครับ เราต้องคลิก apply ก่อน ผมคลิก apply ก่อน โอเค CU sum เนี่ยหมายถึงการเปรียบเทียบพลังงานที่คาดว่านะครับที่คาดว่าจะใช้กับที่ใช้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่ได้สนใจในวิดีโอนี้นะครับ ทีนี้เรา add standard calculation ขึ้นมา สมมติว่าเราจะคำนวณการคำนวณ standard ก่อนนะครับ ก็คือ consumption electric ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมา นี่คือ consumption นะครับ ทีนี้เรา add derive calculation เราต้องเซฟก่อนนะครับ apply ก่อน ทีนี้ก็ add derive calculation ขึ้นมา ก็เลือก consumption อะไรต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่น electric KBTU แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคออกมา แล้วก็ apply เท่านี้แหละครับ ทีนี้เมื่อเรา hit apply เห็นไหมครับ มันก็จะมี electric KBTU ขึ้นมาให้เรานะครับ ส่วน carbon emission ก็จะคำนวณให้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้อง define ตัว parameter เนี่ยครับ CO2 factor electric ให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ